ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมจะมาทำ challenge เบอร์เกอร์1ชิ้น กินให้หมดเร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมแล้ว ไปเลย ดูกันว่าเบอร์เกอร์1ชิ้นจะกินหมดภายในกี่นาที ดูนะครับพร้อม 1 2 3 อยากมาดูใกล้
อร่อยไหม
ไม่น่า challenge เลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่3ชิ้นนะฮะอยู่ในนี้ กินสเต็กไปแล้ว1ชิ้นตามด้วยเบอร์เกอร์ กินสเต็กไปแล้ว1ชิ้นนะฮะ แล้วตามด้วยเบอร์เกอร์อีก1ชิ้น ถ้าไปแข่ง กินจุน่าจะสู้เขาไม่ได้ ช้ามาก นาทีกว่าแล้วนี้โอ้ย
เอาน้ำไหม
เบอร์เกอร์ชิ้นเดียวเคี้ยวจน <coughs> เบอร์เกอร์ชิ้นเดียวเคี้ยวจนปวดกรามแล้ว
หมดแล้ว
เนาะ แป๊บนึง หมดแล้ว เอาไปเนี่ย โอเค เมื่อกี้ หมดไปแล้วนะครับใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆผมรู้สึกอิ่มมากเลยแน่นเพราะว่า ตอนแรกก็สเต็ก1ชิ้นไปแล้วนะครับแล้วก็มาลอง challenge เบอร์เกอร์ดูเดี๋ยวรอบต่อไปเรามาดูชุด เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันกับชุดเล็กตัว399ตัวนั้น นะครับว่าผมจะกินแล้วมันจะหมดเร็วขนาดไหนโอเคไปเจอกันรอบหน้า โอ้อิ่ม จะหลับ ไม่ไหว แน่น
อ่อนแอ
โอ้ยน่ากินเยอะเลยวะ เราก็คิดว่ารอบหน้าเราจะมาอีกโอ้ยบ้าบอตัวเธอ แค่นี้ก็ยังแบบจะไม่หมดเลยเหลือแต่เฟรนช์ฟรายก็ยังกินไม่ได้
เอาอีกสักอันไหม
<laughs> ไม่ไหว แค่นี้ก็แน่นท้องเขาจะตายแล้ว กินจนแบบ ตาจะปิดแล้ว
อืม
ไม่ไหว เอาใหม่ รอบหน้าต้องแบบเตรียมร่างกายดีๆจัดให้เต็ม
จัดแบบไหน
ฮะ แบบวางทีเดียวปั๊บ แล้วก็ใส่เลยปัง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  ไม่ถึง10 นาที
รับ
<laughs> ล่วงตาย
อิ่ม
ตายคาโต๊ะ